สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวนะครับ กับใครที่เคยซื้อมือถือติดโปรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายค่าโทรศัพท์หรือค้างค่าเครื่องติดโปรจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับมือถือติดโปรนะครับ ใครก็สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะทางเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับ เขาจะลดค่าเครื่องให้เป็นหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับสำหรับมือถือที่เรือธงจริงๆ หรือราคาที่แบบสูงๆจริงๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อาจจะเคยมีบางคนนะครับเอ้ยนี่แบบนี้เราไม่จ่ายก็ได้มั้งอ่าหรืออาจจะไม่โดนฟ้องอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมขออ่าแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าชะล่าใจนะครับ อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ บางคนอาจจะบอกนะครับว่านี่ไม่กี่พันบาทเขาไม่ฟ้องหรอกนะครับ อันนี้ซึ่งก็เป็นความจริงในยุคก่อนๆหรือสมัยก่อนนั่นเองนะครับ แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปโดยจำนวนคนมีหนี้ประเภทนี้มากขึ้นนะครับ หรือเป็นหนี้ค่าบริการมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ผู้บริการทุกเครือข่ายนะครับจำเป็นต้องหาวิธีนะครับเพื่ออาหาทางลดจำนวนหนี้พวกนั้นนะครับ โดยอาจจะสุ่มเลือกอ่าสมมติว่าร้อยคนอาจจะสุ่มเลือก สามสี่ คนนะครับอ่าไม่แน่ผู้โชคดีอาจจะเป็นท่านก็ได้นะครับ เพราะเขาต้องการกำจัดนะครับจำกัดจะปริมาณหนี้แบบนี้ให้ลดลงนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยเป็นหนี้อ่าสิบปีแล้วไม่จ่ายก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ แต่เพิ่งจะจะชะล่าใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการสุ่มเลือกฟ้องร้องผู้บริโภคนะครับ หรืออ่าที่ติดหนี้ค่าบริการมือถือแบบบางคนนะครับ ที่มีหนี้น้อยกว่าน้อยกว่า สี่พัน หรือ สามพัน นะครับ เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ และลบความเชื่อว่าหนี้จำนวนน้อยไม่ถูกฟ้องแต่แน่นอนนะครับ ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลคนถูกฟ้องได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายนะครับ ตัวนี้ ขอย้ำว่านะครับยังไงถ้าเป็นหนี้ยังไงเจ้าหนี้ก็ต้องอยากได้อยู่แล้วนะครับ เหมือนใจเขาใจเรานะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็บางท่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดคุกติดตารางนะครับ เพราะนี่เป็นคดีแพ่งครับนะครับ ไม่มีนะครับที่จะโดนโทษจำคุกนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องการของถูกฟ้องร้องแล้วนะครับ เราใช้บริการกับเครือข่ายนั้น หรือเรียกกันว่า หรือเรียกกันว่าติดแบ็คลิสต์ซึ่งในอนาคตการติดแบ็คลิสต์จะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะมีข่าว เคยออกมานะครับอนาคตค่ายมือถือจะจับมือกัน ปฏิเสธการให้บริการลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เพื่อป้องกันการหนี้ การเป็นหนี้เสียนะครับ จากสมมุติว่าเป็นหนี้ เอ ไอ เอส ไม่จ่ายแล้วก็ ไปที่ True แล้วก็ไม่จ่ายแล้วก็มาจบที่ ดี แท็ก แล้วก็เครือข่ายอื่นนะครับ คือจะเป็นหนี้จากค่ายนี้เข้าไปค่ายนั้นค่ายนี้นะครับแต่ว่าทางเครือข่ายอาจจะมีแนวโน้มนะครับจับมือกันนะครับเพื่อให้คนที่ไม่ จ่ายค่าบริการหรือค่ามือถือติดโปรต่างๆนะครับ ให้โดนแบ็คลิสต์นะครับ ซึ่งให้จะทำให้เสียสิทธิ์โดยทันทีนะครับท่านผู้ชม แล้วนะครับบางคนที่ซื้อเครื่องติดโปรจากค่ายอื่นๆนะครับหรือ ไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก เอ ไอ เอส True Move นะครับแต่ก็พยายามไปหาที่ปลดล็อก อ่าอันนี้ก็ก็มีประจำนะครับ แต่ก็พยายามไปหาที่ปลดล็อกให้ใช้บริการจากค่ายนู้นค่ายนี้นะครับ อันนี้ผมก็ซึ่งจะไม่แนะนำให้ทำนะครับ มันเสี่ยงมากที่เราจะถูกฟ้องร้องรุนแรงกว่าปกตินะครับ เพราะ อ่าเหมือนเป็นการผิดสัญญานะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเครื่องติดโปรนะครับเรามีสัญญาผูกพันกันกับเครือข่ายมือถือนะครับ อ่าถ้าเป็นค่าบริการรายเดือนยังยังยังรุนแรงน้อยกว่ามือถือติดโปรนะครับ อ่าทำใจความอ่าท่านผู้ชมต้องมาทำความเข้าใจกันแบบอ่าให้ลึกซึ้งนิดหนึ่งนะครับกับ คำว่าเราจ่ายค่าเครื่องล่วงหน้าไปแล้วก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่า นั่นเป็นราคาพิเศษที่แลกมาด้วยสัญญาตามที่ผู้ให้บริการระบุไว้นะครับ ดังนั้นถ้าเราทำอะไรที่เกินเลยไป ก็เท่ากับการผิดสัญญานะครับกับทางเครือข่ายเขานะครับ สมมตินะครับว่า ขออธิบายอย่างนี้ ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับเช่น จากสมมติว่าจะเป็น iPhone นะครับ หรือยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับราคา สามหมื่น หรือ สี่หมื่น บาทนะครับ ทีนี้ แต่ถ้านะครับซื้อพร้อมโปรโมชั่นจากเครือข่ายนั้นๆนะครับ อาจจะลดเหลืออยู่ สามหมื่น สองหมื่น นะครับ ก็เป็น ขึ้นอยู่แต่ละเครือข่ายนะครับที่จะนำเสนอ โปรโมชั่นหรือเป็นธุรกิจทางด้านการค้าของเขานะครับ แล้วส่วนต่างจากตรงนี้เลยนะครับที่ค่ายมือถือเขาบอก ให้ก่อนในตอนแรกว่าภายใต้เงื่อนไข สิบสอง เดือนหรืออาจจะเป็น ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ซึ่งถ้าหากอยู่ดีๆเราไปเลิกใช้ก่อนกำหนด เงินที่ทางค่ายควรจะได้รับตามสัญญาก็หดหายไป ทำให้ทางเครือข่ายจำเป็นต้องฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชม ขอบอกเลยนะครับอันนี้รุนแรงนะครับ มือถือติดโปรไม่ใช่ว่าไม่รุนแรงนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็มีบางคนเข้าใจนะครับว่าการเอาซิมออก การถอด ปลั๊กอุปกรณ์หรือเลิกใช้งานแล้วเขาจะยกเลิกสัญญาเครื่องติดโปรให้เอง ไม่ใช่นะครับคิดผิดนะครับส่วนนี้ต่างต้องเข้าใจใหม่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับเป็นผู้ใช้บริการแต่ว่าท่านผู้ชมก็ไปทำสัญญากับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปยกเลิกการใช้บริการและชำระค่าบริการให้ถูกต้องนะครับ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะใช้งานหรือยกเลิก ผู้ให้บริการนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเรา ไปหาที่ปลดล็อกเครื่องเองนะครับโดยผู้ให้บริการเขาไม่รู้เจตนาเจตนาที่แท้จริงของเรา อ่านะครับ เพราะถ้าอยู่ดีๆเขาไม่ระงับสัญญาณนะครับ อ่าเขาไม่ไม่ระงับสัญญาณของเรานะครับ อ่าทีนี้ ในกรณีที่ผิดสัญญาค่าบริการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังอีก อ่าแนะนำให้ติดต่อผู้ให้บริการเพื่อแสดงเจตนาที่ดีในการชำระค่าบริการนะครับซึ่งถ้าหากเครื่อง อ่าถ้าหากเรื่องเลยเถิดไปถึงการฟ้องร้องแล้วมีโอกาสสูงมากที่ โทษหนักจะกลาย เป็นเบานะครับ ในกรณีที่ผิดสัญญาค่าเครื่องก็แน่นอนนะครับ ว่าต้องติดผู้ให้บริการเพื่อแสดงติดต่อผู้ติดต่อนะครับผู้ให้บริการนะครับ เพื่อแสดงเจตนาที่ดีในการชำระค่าบริการเช่นกันแต่นั่นคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปที่ต้นเหตุเราอาจจะลอง มองหาสมาร์ทโฟนหรือมือถือที่ราคาถูกแต่คุณภาพเกินตัวซึ่งเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อบางแห่งก็มีขายนะครับ แถมมีซิมรายเดือนให้มาด้วย ข้อดีนอกจากเรื่องของราคาและค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงแล้ว ยังไม่มีสัญญาผูกมัดเพราะอยาก ใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นหมดกังวลเรื่องถูกฟ้องร้องจากผิดสัญญาบริการ นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกว่าการเป็นหนี้ค่าบริการมือถือหรือค่าเน็ตค่าอะไรนะครับ อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับ ค่าเครื่องติดโปรนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราต้องแสดงเจตนารมณ์ให้เรา ว่าเราต้องการจะผ่อนชำระคืนนะครับอย่าหนีอย่าเงียบอย่าหายนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับเพราะว่ามือถือติดโปรเนี่ย เรามีสัญญาแล้วก็ ข้อผูกมัดแล้วก็เรารับรู้เราพร้อมเซ็น เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะอย่างนั้นการที่เราตัดจะตัดสินใจซื้อมือถือติดโปรสักเครื่อง เราต้องพิจารณานะครับการในงบของเราด้วยในการใช้บริการค่าอินเทอร์เน็ตบ้างค่าโทรบ้างนะครับต้อง safety อย่างดีนะครับ เพื่อจะไม่เจอปัญหาภายหลังตามมานะครับ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะ กำลังคิดที่จะค้างค่าชำระมือถือติดโปรหรือไม่จ่ายนะครับให้คิดใหม่นะครับท่านผู้ชม วางแผนสักนิดนะครับแล้วจะดีเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ